อย่างที่บอกครับไม่มีเมาส์ไม่มีกองเต้ไม่มีริชเจมส์ก็ต้องพยายามเก็บชัยชนะให้ได้นะครับรายงานว่าเชลซีกำลังพิจารณาตัวของลอเรนโซ อินซิเญ่ครับปีกร่างเล็กทีมชาติอิตาลีของทางนาโปลีครับลัสทูเคิลและก็เจนคล็อปเนี่ยเป็นกุนซือตัวเต็งที่โจลาปอต้าต้องการจะดึงเข้ามาคุมทัพบาร์เซโลนา
Blue Today อัปเดตข่าวสารของเชลซี
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ สิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกับผมเหมือนเดิมฮะ ปาล์ม3บาท5บาทกับการอัปเดตข่าวสารเรื่องราวของเชลซีรวมไปถึงข่าวอื่นๆที่น่าสนใจนะครับ ผมก็จะมาเล่าให้กับทุกท่านได้รับชมรับฟังกันในช่วงเช้าแบบนี้กับ Blues Today นะครับ ก่อนที่จะไปติดตามการแถลงข่าวของโทมัสทูเคิลเมื่อวานนี้กันแบบละเอียดเลยนะฮะ ก็เรื่องของความพร้อมก่อนเกมที่จะเจอกับเซาท์แฮมป์ตันในวันนี้นะครับ เวลา 3 ทุ่มขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีเหมือนเดิมฮะ Suzuki Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจนะครับ ก็ใครสนใจรถยนต์ Suzuki Swift GL Plus นะครับ ไปดูกันได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศหรือว่าที่เว็บไซต์ suzuki.co.th ซึ่งนอกจากทาง Suzuki Swift แล้วนะครับ ก็ยังมีอีกหลายรุ่นไปลองชมกันได้นะครับ แล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดารวมไปถึงสิงห์ยูสุโซดานะครับ ใครยังไม่มีเครื่องดื่มติดตู้เย็นนะครับ แนะนำเลยฮะ ทั้งเลมอนโซดาแล้วก็ยูสุโซดาไปผสมกับอะไรก็อร่อยนะครับ ก็ไปดูเรื่องราวบทสัมภาษณ์หลังเกมเมื่อวานนี้ทูเคิลสัมภาษณ์ตอน 1 ทุ่มครึ่งนะฮะ เพราะฉะนั้น Blues Today เนี่ยก็จะสรุปกันแบบละเอียดเลยครับว่าทูเคิลพูดถึงเรื่องอะไรกันบ้างนะครับ ก็เรื่องที่ทูเคิล พูดถึงนะครับแน่นอนกุนซือที่เขาจะเจอด้วยก็คือทางราฟ ฮัสเซนฮุตเทิลนะครับกุนซือของเซาท์แฮมป์ตันทั้งคู่เคยเจอกันครับ เพราะว่าทางทูเคิลเคยทำทั้งไมนซ์แล้วก็ดอร์ทมุนด์นะฮะขณะที่ราฟ ฮัสเซนฮุตเทิลก่อนหน้านี้ก็เคยทำอาร์เบไลป์ซิกนะครับ ทูเคิลให้สัมภาษณ์บอกว่าเราทั้งคู่เนี่ยเคยเล่นด้วยกันมาก่อนในบุนเดสลีกาแล้วก็ตอนนี้ราฟเนี่ยก็อยู่ที่นี่ ฮัสเซนฮุตเทิลเนี่ยเป็นคนที่เป็นมีมิตรภาพมากๆนะครับเป็นคนที่ถ่อมตัวมากอีกทั้งยังเป็นคนที่สนุกสนานอีกด้วยนะครับ ทีมของเขาเนี่ยมีการฝึกซ้อมจะมีความกระตือรือร้นดุดัน แล้วก็อยู่ในคุณภาพระดับสูงเซาท์แฮมป์ตันทีมของพวกเขาเนี่ยเป็นทีมที่มีความรวดเร็ว และก็ผลการแข่งขันที่พวกเขาทำได้ดีมากๆในช่วงที่ผ่านมานะครับขณะเดียวกันโทมัสทูเคิลก็ให้สัมภาษณ์ถึงเซาท์แฮมป์ตันนะฮะเขาบอกเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยคือเราไม่ได้ตัดสินทีมจากชื่อและก็อันดับนะครับแต่เราตัดสินพวกเขาจากสิ่งที่พวกเขาทำได้ขณะเดียวกันโทมัสทูเคิลก็พูดถึงอดีตนักเตะเชลซีอย่างติโนริฟราเมนโตบอกว่าแน่นอนครับการเล่นของเขาเนี่ยมันอยู่ในระดับท็อปนะครับเราพยายามทำทุกอย่างเพื่อจะรักษาเขาเอาไว้ ทีเนี้ยในส่วนของตำแหน่งเนี่ยฮะ ในทีมของเราเนี่ยมันก็เลยทำให้เขาต้องตัดสินใจย้ายออกไปดังนั้นโอกาสทุกอย่างของเขามันเปิดกว้างมากๆมันยุติธรรมดีสำหรับการตัดสินใจในแบบนี้ของเขานะครับเราเคยพูดถึงกรณีของติโน่ ริฟลาเมนโตไปแล้วนะฮะว่าโอกาสในการเบียดลงเล่นเป็นตัวจริงค่อนข้างยากนะฮะเพราะฉะนั้นการย้ายไปอยู่กับเซาท์แฮมป์ตันก็ถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับการพัฒนาของตัวน้องเองด้วยนะฮะเพราะว่าจนถึงตอนนี้เนี่ยเขากำลังลงเล่นกับเซาท์แฮมป์ตันอย่างต่อเนื่องนะครับขณะที่เมื่อวานเราพูดถึงไปแล้วนะเรื่องของออปชันในการซื้อกลับนะครับใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็ย้อนกลับไปดูข่าวในช่วงของ Blues Today เมื่อวานนี้ก็ได้นะครับขณะเดียวกันโทมัสทูเคิลพูดถึงโรเมลูลูคาคูนะครับเขาบอกว่าลูคาคูเนี่ยมีส่วนร่วมอย่างมากในเกมแรกก็คือในเกมที่เจออาร์เซนอลแต่ถ้าคุณดูครึ่งหลังกับสเปอร์เนี่ยเขาก็มีส่วนร่วมฟุตบอลเป็นเรื่องของ connection นะครับเขามีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะแน่นแฟ้นกับเมสันเมาส์แล้วก็มาเตโอโคซิชแต่คนอื่นๆเนี่ยยังทำตรงนี้ได้ไม่ดีพอพวกเราต้องเรียนรู้ด้วยกันมากขึ้นนะครับก็เหมือนบทสัมภาษณ์ที่ทูเคิลให้สัมภาษณ์หลังจากจบเกมกับยูเวนตุสครับว่าเชลซีเนี่ยผู้เล่นในแนวหลังลูกาคูยังไม่ค่อยลิงก์กันยังไม่ค่อยเชื่อมโยงกันเท่าไหร่เพราะฉะนั้นบทสัมภาษณ์ครั้งล่าสุดของเมื่อวานนี้ก็ยังจะเน้นย้ำเหมือนเดิมว่าการประสานงานในแนวหลังของลูกาคูเนี่ยยังไม่ค่อยลงเอยกันเท่าไหร่ก็เดี๋ยวต้องดูครับในฐานะแฟนเชลซีต้องดูว่าเขาจะสามารถปรับเราจะได้เห็นการทำชิ่ง 1-2 หรือการทะลุตามช่องที่เข้าใจกันมากน้อยแค่ไหนก็ติดตามดูกันได้แล้วกันนะครับขณะที่โทมัสทูเคิลพูดถึงประเด็นเบนชิเวลที่หลุดจากทีมชาตินะครับเขาบอกว่า เบนชิเวลเข้าใจว่าเบนชิเวลต้องได้รับเวลาในการลงสนามไม่มีอะไรต้องดราม่าหรือกังวลนะครับเมื่อเขาได้ลงเล่นมากขึ้นพร้อมด้วยคุณภาพที่มันสูงขึ้นเนี่ยเขาก็จะมีโอกาสถูกกลับไปเรียก ติดทีมชาติอีกครั้งนะครับก็เหมือนเป็นการกระตุ้นเบนชิเวลด้วยนะครับว่า คุณจำเป็นที่ต้องมีเวลาในการลงเล่นมากขึ้นแล้วก็พยายามทำให้ตัวเองอยู่ในระดับท็อปคุณถึงจะถูกเรียกติดทีมชาตินะฮะก็สัปดาห์นี้ไม่รู้ว่าจะได้เล่นหรือเปล่านะครับสำหรับทางเบนชิเวลเดี๋ยวรายละเอียดเรื่อง line up ความพร้อมเนี่ยผมขออนุญาตเอาไปลงไว้ในคลิปวิเคราะห์นะครับซึ่งน่าจะลงในช่วงสายๆของวันนี้แล้วกันนะครับขณะเดียวกันทางโทมัสทูเคิลพูดถึงประเด็นของริชเจเหมือนกันที่ถูกเรียกติดทีมชาตินะครับเหมือนจะออกแนวเหน็บๆทางด้านเกรตเซาเกตนะเพราะริชเจมนี่ตอนนี้ก็ยังไม่หายเลยนะครับเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องปกตินะครับที่ผมจะไม่รู้อะไรเกี่ยวกับการปล่อยนักเตะไปเล่นทีมชาติลองคิดดูว่าถ้าผมต้องการจัดทัพจริงๆเนี่ยทีมชาติทุกทีมจะประโคมโทรหาผมเลยผมตอบไม่ดีใส่พวกเขาแน่สโมสรจะเข้ามาจัดการเรื่องนี้แทนเขานะครับและคนที่จัดการนั่นก็คือปีเตอร์เช็คเขาจะดูแลเรื่องนี้ครับนักเตะที่ไปเล่นทีมชาตินะครับเพราะฉะนั้นในกรณีของริชเจมก็ทางโทมัสทูเคิลประมาณว่าเขาก็ไม่ได้มีส่วนร่วมนะครับในกรณีตรงนี้ก็ริชเจมเรียกไปยังไม่หายเจ็บด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าถูกเรียกติดไปแล้วนะฮะขณะที่ทูเคิลพูดถึงประเด็นนักเตะตัวหลักที่บาดเจ็บหลายคนนะครับเขาบอกว่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนคนเดียวครับ หมายถึงการขาดหายไปของผู้เล่นนะฮะแน่นอนครับเราต้องการเมสันเมาส์เราคิดถึงเอ็นโกโลกองเต้ริสเจมและคริสเตียนพูลิซิชเราไม่สามารถมองกลับไปคิดถึงคนที่หายไปได้เพราะว่าเรามีขุมกำลังและมันเป็นหน้าที่ของตัวเขาเองที่จะต้องหาทางแก้ไขนะครับคือพูดง่ายๆจะมาโอดครวญกับผู้เล่นที่เจ็บมันก็ไม่ใช่เรื่องนะครับเพราะฉะนั้นต้องทำให้ดีที่สุดกับ squad ในชุดปัจจุบันนะฮะขณะเดียวกันทูเคิลก็พูดถึงเมสันเมาส์ครับก็บอกว่าถ้าเมสันเมาส์บาดเจ็บเนี่ยเราก็ต้องชนะในเกมที่ไม่มีเมสันเมาส์เช่นกันพูลิซิชกองเต้ริสเจมก็เช่นเดียวกันอย่างที่บอกครับไม่มีเมาส์ไม่มีกองเต้ไม่มีริสเจมก็ต้องพยายามเก็บชัยชนะให้ได้นะครับนี่คือรายละเอียดหลักๆในบทสัมภาษณ์ของโทมัสทูเคิลเมื่อวานนี้ในเกมที่เดี๋ยวเชลซีจะเจอกับเซาท์แฮมป์ตัน 3 ทุ่มวันนี้นะฮะขณะเดียวกันข่าวอื่นๆที่น่าสนใจครับมีข่าวจากสื่อต่างประเทศในฝรั่งเศสรายงานว่าเชลซีกำลังพิจารณาตัวของลอเรนโซอินซิเญ่ครับปีกร่างเล็กทีมชาติอิตาลีของทางนาโปลีครับแล้วก็อาจจะดึงตัวมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์หน้าหลังจากที่ลอเรนโซอินซิเญ่เนี่ยสัญญาจะหมดกับทีมและจะเป็นฟรีเอเย่นในปี 2022 นะครับบอกเลยฮะข่าวนี้ผมเชื่อว่าโอกาสลือเยอะมากๆถ้าจำมาได้เชลซีเคยมีข่าวกับดริสเมอร์เทนด้วยซ้ำแต่สุดท้ายดริสเมอร์เทนที่จะหมดสัญญาตอนนั้นก็ต่อสัญญาฉบับใหม่แล้วผมมองว่านาโปลีกับลอเรนโซอินซิเญ่ถ้าอินซิเญ่หมดสัญญาจะย้ายจริงๆผมว่าเขาก็น่าจะย้ายไปอยู่กับยูเวนตุสไปอยู่กับเอซีมิลานหรือไปอยู่กับอินเตอร์มากกว่าผมเชื่อว่าเขาไม่น่าจะย้ายมาเล่นในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะฮะดูทิศทางเขาเล่นในอิตาลีมาทั้งชีวิตและโอกาสยากมากๆแต่ก็แหมข่าวฟุตบอลนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้แต่ในมุมมองของผมเองเนี่ยผมว่ามีโอกาสยากมากๆสำหรับกรณีของลอเรนโซอินซิเญ่นะครับขณะเดียวกันครับสื่อท้องถิ่นในบาร์เซโลนาอย่างบาร์ซ่ายูนิเวอร์แซลเนี่ยเขาบอกว่าโทมัสทูเคิลและก็เจนคล็อปเนี่ยเป็นกุนซือตัวเต็งที่โจลาปอต้าต้องการจะดึงเข้ามาคุมทัพบาร์เซโลนาซึ่งทั้งคล็อปและก็ทูเคิลเนี่ยจะหมดสัญญาในปี 2024 ขณะเดียวกันเนี่ยผมก็ไปหาข่าวเพิ่มเติมให้ตอนนี้เนี่ยคนที่เป็นแคนดิเดตที่จะเข้ามา แทนที่ ของทางโรนัลด์คูมันซึ่งมีโอกาสมากๆนะครับจากสื่อในท้องถิ่นก็มีทั้งอันเดรียปิโลนะครับมีทั้งโรเบโตมาร์ติเนสนะครับแล้วก็โอ้โหอีกหลายๆคนเลยแม้แต่ถ้าเป็นอันเดรียปิโลเนี่ยก็ไม่แนะนำนะอีกคนหนึ่งที่มีข่าวก็คือ ทางด้านมาเซโลกายาโดนะครับ กุนซือที่อาจจะฝีไม้ลายมืออาจจะดูใหม่แต่เหมือนเจ้าตัวจะออกมาปฏิเสธไปที่เรียบร้อยแล้วขณะที่ชาบี้เนี่ยนะครับก็มีโอกาสที่จะถูกแต่งตั้งนะฮะ บางสื่อนะแต่สื่อแบบผมเชื่อว่าไม่ใช่ tier แรกๆของสเปนนะครับบอกว่าอาจจะถูกแต่งตั้ง ก่อนเกมที่จะเจอกับแอตเลติโกมาดริดนะครับแต่คิดว่าดูแล้วน่าจะลือมากกว่าขณะที่ โรเบโต มาร์ติเนสเนี่ยทางฟาบริโซ โรมาโน่เขาก็ลงเรื่องมาร์ติเนสบอกว่ามันไม่มีอะไรแน่นอนครับไม่มีการติดต่อกับบาร์เซโลนาแล้วก็ตัวเขาต้องทำตามสัญญานะฮะแต่หลายสิ่งหลายอย่างอาจจะเกิดขึ้นนะครับแหมพูดในลักษณะกักแหมแต่ถ้าบาร์ซ่าเข้ามาเนี่ยก็ไม่แปลกใจที่มาร์ติเนสเคยคุมวีแกนแล้วเคยทำทีมระดับสโมสรที่ลงฝึกซ้อมกับผู้เล่นทุก week เนี่ยเพราะฉะนั้นเขาต้องโหยหากับการกลับมาคุมทีมสโมสรและถ้ามีบาร์เซโลนาให้ความสนใจผมเชื่อว่ามาร์ตี้น่าจะให้ความสนใจนะครับที่เหลือเนี่ยข่าวอื่นๆที่น่าสนใจมีแถมเข้ามานะครับบอกว่าเชลซีน่าจะพยายามดึงตัวชูสกุนเด้ กองหลังของเซบีย่าอีกครั้งในฤดูกาลหน้านะครับอันนี้เป็นข่าวจาก Evening Standard นะครับขณะเดียวกันนะครับมีข่าวเรื่องของคารามาซันโอดอยครับปฏิเสธที่จะเข้าไปเล่นในทีม U21 ทีมชาติอังกฤษนะครับถ้าจำมาได้ครั้งที่แล้วเจ้าตัวก็ไม่ได้ไปเล่นนะครับเขาบอกว่าต้องการอยู่กับเชลซีเพื่อฝึกซ้อมแล้วก็พยายามที่จะหาโอกาสในการลงเล่นในภายใต้กุนซือของโทมัสทูเคิลอันนี้เป็นข่าวจาก Sky Sport นะครับก็ฮัสซันโอดอยคือคงมองแล้วว่าชุด U21 เนี่ยเขาไปเล่นก็คงไม่ได้อะไรมากกว่านี้ก็เลยเลือกที่จะอยู่ซ้อมกับทีมเพื่อพิสูจน์ตัวเองกับทางโทมัสทูเคิลนะครับขณะเดียวกันมีข่าวเรื่องของ FIFA Club World Cup ตอนนี้เรายังไม่ได้เจ้าภาพนะครับยังไม่รู้ว่าจะไปเล่นที่ไหนนะฮะแต่ว่าเขามีข่าวว่าปีหน้าเนี่ยอาจจะโยกเตะจากในเดือนธันวาคมเป็นกุมภาพันธ์ซึ่งเจ้าภาพปีหน้าเนี่ยก็จะเป็นที่จีนนะฮะแต่ว่าในฤดูกาลนี้เชลซีเนี่ยยังไม่รู้ว่าเจ้าภาพเป็นใครนะฮะแต่ปฏิทินยังไม่เปลี่ยนนะครับจะยังเป็นเดือนธันวาคมเหมือนเดิมนะครับที่เหลือข่าวอื่นที่น่าสนใจมีข่าวว่าดอนนี่ฟานเดอเบก ต้องการย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเดือนมกราคมนี้นะครับอันนี้เป็นข่าวจากทาง Daily Mail นะครับขณะที่เกาโชเมอร์คาโตรายงานว่าเจนคล็อปกุนซือของทีมลิเวอร์พูลเนี่ยต้องการเซ็นสัญญากับมุซาดิยาบี้ครับปีกของทีมไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับคนนี้ก็เป็นตัวแทนของลีออนไบลี่แต่ซีซั่นที่แล้วแต่จริงๆมุซาดิยาบี้เนี่ยเขาได้เล่นบ่อยกว่าลีออนไบลี่เมื่อซีซั่นที่แล้วเพราะว่าไบลี่ฟอร์มตกนะครับก่อนที่วิลล่าจะดึงลีออนไบลี่มาร่วมทีมนะครับส่วนข่าวอื่นๆที่น่าสนใจนะครับใน ทีมอื่นๆเนี่ยผมดูแล้ว ก็ แทบจะไม่มีอะไรเลยนะก็มีข่าวว่าแมนยูอาจจะได้มาคัสแรชฟอร์ด comeback กลับมาหลังจากเบรกทีมชาตินะครับที่เหลือเนี่ยเรื่องของการกักตัวในพรีเมียร์ลีกผมแถมให้หน่อยแล้วกันนะครับอันนี้เป็นสื่อจากใน Daily Mail เขาบอกว่านักเตะพรีเมียร์ลีก รวมไปถึง EFL ก็คือบรรดาพวกลีกรองต่างๆเนี่ยได้รับการยกเว้นเป็นพิเศษในการไปรับใช้ทีมชาติที่อยู่ในบัญชีแดงจากที่เคย10 วันนะครับตอนนี้จากข่าวบอกว่าอาจจะเหลือเพียงแค่5 วันเท่านั้นนะครับก่อนหน้านี้เอมิเลียโนบูเอนเดียนะครับเอมิเลียโนมาร์ติเนสคริสเตียนโรเมโรโลเซลโซพวกนี้เคยโดนกักตัว10 วันแล้วก็ไปกักที่ประเทศโครเอเชียตอนนี้ดูเหมือนว่าจะผ่อนปรนเป็นที่เรียบร้อยแล้วจากข่าวถ้าจำมาได้อาทิตย์ที่แล้วผมเคยเล่าเรื่องนี้ไปแล้วนะครับแล้วเหมือนว่า 5 วันที่ถูกกักตัวเนี่ยก็สามารถมากัก bubble อยู่กับสโมสรได้คือไม่ต้องไปกักตัวที่อื่นนะครับซึ่งในเคสตรงนี้สำหรับนักเตะที่ไม่ได้รับการฉีดวัคซีนเนี่ยก็ยังเดินทางไปรับใช้ชาติได้แต่ต้องปฏิบัติตามกฎ นะครับก็คือว่า ต้องมีค่าใช้จ่ายในการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ด้วยนะฮะก็เป็นรายละเอียดที่ค่อนข้างวุ่นวายเพราะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ย FIFA Day ก็จะกลับมาแล้วซึ่งในช่วง FIFA Day เนี่ยหลายคนก็คงจะได้พักผ่อนนะครับอ่ะก็น่าจะครบถ้วนนะฮะสำหรับข่าวของเชลซีส่วนใหญ่ก็จะเป็นประเด็นการแถลงข่าวมากกว่านะครับส่วนเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะอย่างที่บอกครับมันยังไม่เปิดอีกทีมกราคมฟังไว้เป็นเรียกว่า ไว้เป็นรับรู้ข่าวสารแล้วกันนะครับส่วนใหญ่ตีไว้เป็นเรื่องลือไว้ก่อนนะครับอยู่ที่ว่าความน่าสนใจจะเป็น tier 1 tier 2 tier 3แต่สุดท้ายครับตอนนี้ตลาดยังไม่เปิดเพราะฉะนั้นข่าวในการเชื่อมโยงมันมักจะเกิดขึ้นได้นะครับอ่ะก็น่าจะครบถ้วนแล้วก็หลังจากจบคลิปนี้นะฮะก็ช่วงสายๆเดี๋ยวผมจะลงคลิปวิเคราะห์เกมที่เชลซีจะเจอกับเซาท์แฮมป์ตันเราจะ comeback กลับมาได้หรือเปล่าครับหลังจากแพ้2เกมติดติดตามได้ในคลิปของการวิเคราะห์นะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้ดู คลิปของการ วิเคราะห์ใน True Vision นะครับก็ไปดูกันได้เมื่อวานนี้ผมไปร่วมรายการ Before the Game ก็วิเคราะห์เชลซีไว้นั้นๆด้วยแล้วก็ทิ้งท้ายเกือบลืมเลยฝากทุกท่านนะฮะที่ต้องการสนับสนุนผมเป็นการส่วนตัวนะครับอันนี้ไม่ได้บังคับแล้วแต่ชื่นชอบก็เนี่ยฮะเป็นการรับข้อมูลข่าวสารผ่าน SMS นะครับ กดดอกจัน301ดอกจัน904สี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกนอกจากทัศนฟุตบอลแล้วข่าวพวกนั้นก็ผมจะส่งตรงถึงมือถือของคุณเลยนะฮะขอบคุณทุกท่านถ้าอยากจะสนับสนุนผมนะฮะนอกจากใน YouTube แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางวันนี้ครบถ้วนครับแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ แล้วก็สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมคอนเทนต์ของปาล์ม3บาท5บาทนะครับ ใครไม่อยากพลาดสิงห์บลูคาเฟ่ BLUE Today หรือว่าคอนเทนต์อย่างเชลซีดีเดย์อย่าลืมกดติดตามช่องปาล์ม3บาท5บาทนะครับจุ๊ก